สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้พร พามาอยู่ในสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้พรจะเอ่อ จะลงผักนะคะ เอาผักไปลงค่ะ แยกออกจากกระถางนะคะ แล้วจะ เอาลงนะคะ อันนี้จะเป็น Zucchini นะคะ ก็ไปเรียงไว้แล้วนะคะก็จะลง นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้จะลง จะลง Zucchini เนี่ยค่ะ รอให้เขาค่ำๆก่อนนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะ พรจะเอา Zucchini ลงดินนะคะ พรเพาะไว้นะคะนี่ ก็จะมีสีเขียวกับสี เหลืองนะคะ ที่เพาะไว้นะคะ ก็สี่ใบแล้วนะคะ ก็เอาเข้าลงดิน สี่ใบห้าใบก็เอาเข้าลงดินได้นะคะ ต้นแรก ต้นแรกผ่านไป อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะนี่สีเหลือง ดูรากเขาทุกคน พรก็จะปลูกกินเองแบบนี้นะคะ ทุกปีนะคะ ผัก ปลอดสารพิษนะคะ จะไม่มี ไม่มียานะคะ ถ้าไม่ทันแมงก็ไม่ได้กินนะคะ แมงแมลงจะเยอะนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดอีกทีนึง เรียบร้อยนะคะ สามต้น สีเหลือง จะอยู่สีเขียวนะคะ สีเขียวเดี๋ยวจะเอามาลงอีก